สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทุกคนย่างเกาหลีอยู่ปารีสเมื่อกี้เนี่ยกำลังสิหยิบอันนี้ออก <laughs> พนักงานในห้องใส่
อย่าดึงอย่าดึงครับ
เอ้ยจะเข้าอย่างเราเขาจะบอกว่าอย่าจะไปหยิบออกเฮ้ยมันเป็นนั่นมันนี่อย่างอ่ะ มันแบบว่า
เหมือนแบบรองน้ำมันบ้างหรือว่ากันไหม้อะไรบ้าง
เอาน้ำมัน เออใช่
การไม่หรอว่าเขาคุณเคยเห็น
น่าจะใช่
เขาคุณเคยเห็นพี่น้องแบบแบบ
แต่ก็เปิดแล้วเนาะ
เออ
เปิดแล้วเปิดแล้วครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้อาหารอร่อยแน่นะครับเพราะว่าหยุ่มมันตอนเช้ามาแล้ว แปรงฟันเสร็จแล้วหยุ่มเลย
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
ทุกคนครับกินข้าวด้วยครับ
เดี๋ยวมีไลฟ์ให้ชมนะคะเราเราเปิดเราเปิดเป็น vlog วันเกิดนะคะ vlog วันเกิดถามบอกว่า อ่าผู้ชายมาแล้วบอกว่าเปย์ผู้ชายผู้ชายเปย์ผู้ชายให้มายุโรปใช่ไหม ที่จริงไม่ใช่เราเปย์นะคะเป็นแฟนคลับมากกว่า แฟนคลับเปย์ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะคะที่ซื้อบัตรจองตั๋ว ในทุกๆรอบทุกๆใบเลยที่ทำให้เราได้มา อ่าได้เรามาแบบ
Thank you Thank you.
ยุโรปได้มาเที่ยวยุโรปด้วยแล้วก็พาพี่เนมพี่เบียร์มาด้วยชวนพี่เนมพี่เบียร์มา
ครับผม
อ่า แล้วก็ได้พา ซันมาฝ่าดงตอนอะไรนะด่านตม
ด่านด่านตม
เออ
เกือบไม่ได้แอนคอห้องเย็นใครมันมากผู้เดียวมันตายได้เลยเนาะ
อันนี้อร่อยมากเลย
อืม แล้วก็ได้มา relax ด้วยนะคะจริงๆพี่เนมพี่เบียร์เรากันงานไล่หลายแต่ว่าคนคุ้มเรามากบอกว่าจะบ่ได้จะต้องมาจะต้องมาเออแต่ก็จะบินกลับก่อนแต่ว่าเนี่ยก็จะบินกลับพร้อมกับแพลว ช่วงปลายเดือนเลยนะคะอ่าทุกคนคะมากินข้าวน้ำกันค่ะแล้วก็ใครที่อยากชมบรรยากาศวันเกิด มาดามไก่อ่ามิสเตอร์โทนี่กับบอสเอนะคะเพื่อนก็เตรียมเตรียมงานวันเกิดให้อยู่ที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เดี๋ยวเสร็จวันนี้เราก็จะกลับเนเธอร์แลนด์ทุกคนจะได้เหมือนกับได้เที่ยวกับเราเลยนะคะใครที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าในกลุ่มรอบวันเกิดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทก็เหมือนเราจะได้แบบเที่ยวไปด้วยกันเลยแค่จะไล่เรื่อยๆเด้อค่ะบ่ได้บอกว่าไล่เวลาใดเวลาใดแต่ว่าอันมองในงามๆสวยๆกันแต่ไล่ไล่ๆให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวสักครู่ก็จะไลฟ์แล้วนะคะ
ใช่ครับ